นิทานอีสปเรื่อง หมาป่าหลงกลลา ลากินหญ้าอยู่ในทุ่งหญ้าที่เขียวขจี สายตาก็เหลือบไปเห็นว่าหมาป่าตัวนึงกำลังมาหามัน มันไม่ได้มาดีแน่ ลาพูด แล้วจึงแกล้งทำเป็นเจ็บขา เมื่อหมาป่าเห็นก็ถามว่า ขาเจ้าเป็นอะไรอ่ะ ทำไมจึงเดินขาไม่เสมอกัน ลาก็ตอบไปว่า ข้าโดนหนามตำเท้าน่ะ ก่อนที่ข้าจะมากินหญ้าที่นี่ ลาคิดใช้อุบายหลอกล่อให้หมาป่าหลงกลมันว่า เจ้าช่วยดูเท้าที่เจ็บให้ข้าหน่อยสิ เพราะว่ามันเจ็บเหลือเกิน หมาป่าพยายามหาหนามที่ตำเท้าของลา ลาได้โอกาสใช้ขาอีกข้างหนึ่งเตะหมาป่าอย่างสุดกำลัง ทำให้ฟันมันแทบร่วงหมดปาก และมันก็รำพึงรำพันกับตัวเองว่า พ่อสอนให้มันฆ่าสัตว์ แต่ไม่ได้สอนให้มันรักษาสัตว์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความหวังดีของเราอาจกลับมาทำร้ายเราเอง